สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ดูคลิป คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel เพิ่ม แล้วก็ช่องยูมารุมฮักนะยูเพิ่มด้วย ขอบคุณในน้ำใจนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดข่าวสารเกี่ยวกับวิถีชีวิตของลุงป้าเนาะนะคะ เมื่อเช้าก็คุยแต่ดราม่ากันเกี่ยวกับการนะคะ ให้อาจารย์ดังๆกันนี่แหละนะคะเนาะ วันนี้ในคลิปนี้ก็เลยจะมาพูดข่าวสาร เพราะว่าได้ไปฟังไปดูคลิปลุงป้านะ วันนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูคลิปเยอะแยะนะคะ ได้ไปดูดูไลฟ์สดของคุณแมวคุณปุ้ยนะคะ แล้วก็น้องเซนดี้นะคะ แล้วก็ช่องท่านทนายนงทนายนบนะคะ แล้วก็ไปดูแต่ของป้าของสาวปานของ <laughs> หลายๆคนที่อยู่กกอกนะคะ เกี่ยวกับนิกกี้เนาะ แล้ววันนี้ลุงก็ได้แวะไปหาแม่นกใช่ไหมคะ แม่นกนาเกก็มีความนะคะ ดีๆ สิ่งดีๆ ปรารถนาดีไปหากันนี่แหละค่ะเนาะ ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วยเหลือเรา เคยสนับสนุนเรา เราไปเยี่ยมท่านนะคะ ก็เป็นน้ำใจที่ดีที่มีให้กันนั่นแหละค่ะเนาะ ถึงไอ้โปรที่ลุงป้าทำขึ้นจะไม่ได้มากมายมหาศาลนะคะ แต่มันก็เป็นน้ำใจที่ลุงป้าได้มอบกลับคืนนั่นแหละค่ะเนาะ ถึงจะมันเป็นของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ร่วมคือในในในงบของลุงป้าไปด้วยนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็ยูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างกายลุงป้า เอฟ ซี ลุงป้าทุกๆคนแหละค่ะ ที่ร่วมสนับสนุนโปรหรือโอนเข้าบัญชีของแม่นกนาเกกันเนาะนะคะ ก็คือสิ่งดีๆที่เราทุกคนได้มารู้จักกันนั่นแหละค่ะเนาะ และก็ได้มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะเนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ทำความดีไปเรื่อยๆกันนั่นแหละค่ะเนาะ แต่ต้องทำตามกำลังของเรานะคะ ทุกคนใครไม่มีก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ และก็อวยพรให้นะคะ ทุกๆคนมีความสุขหายจากโรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละค่ะ นั่นก็คือบุญที่เราจะได้รับเหมือนกันนะคะ ทุกคนเนาะ ไม่จำเป็นว่าเราไม่มีแล้วเราจะร่วมร่วมโดยที่เราเป็นทุกข์น่ะ อันนี้ มายเลิฟ เจ บอกเลยไม่จำเป็นหรอกค่ะเนาะ เราอนุโมทนาสาธุบุญอวยพรให้ท่านเหล่านั้นที่มีปัญหาประสบปัญหาต่างๆนานาเนี่ย ให้ท่านรอดพ้นจากปัญหานั้นนะคะ หายเจ็บหายป่วย นั่นก็คือบุญส่วนหนึ่งที่เราจะได้นะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ มายเลิฟ เจ พูดในความรู้สึกนึกคิดของ มายเลิฟ เจ เจ นะคะ อาจจะไม่ตรงหรือว่าไม่ถูกกับใครนะคะ ในความคิดของเราเนี่ย ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ รู้สึกยังไง คิดยังไง ก็สื่อสารออกมา มายเลิฟ เจ ถึงบอกเสมอไงคะว่า คำพูดและการสื่อสารของเราที่ออกไปหน้าสื่อหน้าจออะไรมันส่อถึงความหมายอะไรที่เราจะส่อถึง และเจตนาของเรานั่นแหละค่ะว่าเราจะพูดไปในทางแบบไหน เราพูดดีเราพูดไม่ดี ก็อยู่ที่คำพูดของเราสื่อเจตนาของเรานั่นแหละค่ะออกไปเนาะ แล้วก็เห็นลุงกับป้านะคะ ไปที่กกอกวันนี้เนาะนิกกี้เห็นลุงป้านี่กระโดดกอดใหญ่เลยนะก็คงดีใจเพราะ คนที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเนาะรอดทุกข์รอดตายมาได้ด้วยกันหลายครั้งนะคะเนาะเพราะว่า ก็เหมือนที่ป้าเล่าให้ฟังนั่นแหละนิกกี้ก็โดนไปหลายรอบลุงก็ช่วยเหลือฟื้นคืนชีพมาได้ อยู่รอดปลอดภัยมากับลุงได้ทุกวันนี้ ก็คือสิ่งดีๆที่เขาผูกพันกันนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจบอกเสมอสุนัขต่อให้เขาจากคนที่เขาเลี้ยงไปนานแค่ไหนไม่รู้กี่สิบปี เขายังคงจำกลิ่นของเจ้านายคนเดิมเขาได้เสมอนะคะทุกคนเพราะสุนัขมีสัญชาตญาณ ในตัวตนของเขาเองแหละว่าคนไหนคือคนที่รักเขาคนไหนคนที่เลี้ยงเขามา และคนไหนเป็นเพื่อนเขาที่มีน้ำใจกับเขาเนี่ย นะคะคือเป็นนายเป็นเจ้าของเป็นคนที่รู้จักและมีน้ำใจให้เขาเนี่ยคือ เขาก็จะรักนั่นแหละค่ะเขาจะไม่ทำร้าย นะคะแต่คนไหนที่เขาไม่เคยรู้จักกลิ่นแปลกๆมาเขาก็อาจจะทำร้ายบ้างเพราะสัญชาตญาณของสุนัขจะระวังตัวเองกลัวคนอื่นจะทำร้าย นะคะต้องรู้จักกันคุ้นเคยกันก่อนเขาถึงจะไม่ทำร้ายนะคะ แต่ มายเลิฟเจเจ ก็ขอเตือนอย่างหนึ่งเนาะในคลิปนี้นะคะสำหรับน้องแอดมินน้อยน่ะ เรารู้ว่านิกกี้เป็นหมาที่ทุกคนชื่นชอบทุกคนรักนะคะแล้วก็เห็นนิกกี้อารมณ์ดีใจดีนะคะ อันนี้เราเห็นกันตอนนี้ใช่ไหมคะ แต่ให้ระวังแอดมินน้อยคือไม่อยากให้เข้าใกล้มากๆเพราะน้องยังเป็นเด็กอยู่นะคะ เราไม่รู้หรอกเวลาอารมณ์ของสุนัขเนี่ยอารมณ์ของนิกกี้เนี่ยเขาจะมาตอนไหนใช่ไหมบางทีไปจับหางจับอะไรดึงอย่างเงี้ยด้วยความที่เป็นเด็กเขาไม่รู้หรอกว่าจะต้องทำยังไงบางทีไปดึงหาง หางสุนัขเนี่ยสุนัขมันเจ็บมันก็แว้งกัดได้อันนี้ด้วยความเป็นห่วงและปรารถนาดีนะคะเพราะน้องแอดมินยังน้อยอยู่นะคะไม่อยากให้มีบาดแผลตามตัวนะคะเพราะมันจะเป็นตราบาปให้กับเขา นะคะมันเป็นมันเป็นอะไรที่เขาเรียกอะไร มันเป็น เขาเรียกโอ๊ยมายเลิฟเจเจคิดไม่ออกแล้วภาษาไทยเนี่ยเดี๋ยวก่อนมันเป็น เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวนึกได้แล้วจะมาพูดค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยไม่อยากให้น้องเอ็ดแอดมินน้อยน่ะเข้าไปยุ่งไปใกล้สุนัขมากเกินไปนะคะทุกคนอันนี้ด้วยความเป็นห่วงปรารถนามันจะเป็นปมด้อยค่ะมันจะเป็นปมด้อยของเด็กว่าโตขึ้นแล้วมีบาดแผลยิ่งถ้าไปบาดแผลตามหน้าตามตาเนี่ยเด็กจะมีปมด้อยนะคะทุกคนมีปมด้อยว่าตัวเองโดนหมากัดโอ๊ยทำไมโดนหมากัดนะตรงแก้มตรงคอตรงอะไรไม่สวยเลย เหมือนกับเราโดนบาดแผลไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยมันก็จะมีปมด้อยตรงนั้นแหละโอ๊ยไม่กล้านะคะเพราะมีปมด้อยมีบาดแผล ยกตัวอย่างง่ายๆ ตัว มายเลิฟ เจ เจ นี่แหละค่ะ สมัยเด็กน่ะ มายเลิฟ เจ เจ เคยเล่านั่นแหละค่ะ ว่าวิบากกรรม มายเลิฟ เจ เยอะมากนะคะ อุบัติเหตุนี้ไม่รู้กี่ครั้งนะคะทุกคน แต่ มายเลิฟ เจ ก็รอดมาได้ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เทวดาที่คุ้มตัวคุ้มครองตัว มายเลิฟ เจ เจ นี่แหละค่ะ ดีเราจึงรอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าตอนเด็กๆน่ะ นี่คืออุบัติเหตุครั้งหนึ่งที่ มายเลิฟ เจ เจ โดนผึ้งหลวงเนี่ยทั้งรังนั่นแหละค่ะ ลุมลุมตัว มายเลิฟ เจ เจ คนเดียวนี่ค่ะ รังใหญ่ๆเลยค่ะ ด้วยความที่พ่อเป็นห่วง ก็ไปกระชากเราออกมาจากรังผึ้งนะนะคะ เพราะว่าเราเดินผ่านไปมันอยู่บนต้นไม้แหละ พอเห็นเราเดินผ่านไปมันลุมเราเลยนะ พ่อก็ไปกระชากออกมานะคะ ทั้งๆที่ขวานก็เหน็บเอวตรงพ่ออยู่นะ คือผ้าขาวม้าที่พ่อพันเอวก็จะเหน็บขวาน เพราะเราเป็นชาวไร่ชาวนาใช่ไหมคะ ทำไร่ทำนาต้องมีอุปกรณ์ทำมาหากินของเรานั่นแหละค่ะ ติดตัวไป ก็กระชาก มายเลิฟ เจ เจ ขึ้นมา ขา มายเลิฟ เจ เจ โดนขวานบาด ลึกจนเห็นกระดูกนะคะ เย็บสองชั้น ชั้นละยี่สิบแปดเข็ม เท่าทุกวันนี้ไม่เคยใส่กางเกงขาสั้นเลย เพราะว่าแผลของเรามันใหญ่มาก เปิดมาเหมือนตะขาบตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งอะติดอยู่ขาเราอะมันทำให้เรามีปมด้อยในใจ จนไม่กล้าที่จะนะคะ ให้ใครเห็นบาดแผลของเรา แม้จะโตมาเท่าทุกวันนี้ก็ไม่เคยมีใครได้มาเห็นบาดแผลของเรา แต่ มายเลิฟ เจ เจ ไม่เคยปิดบังแค่นั้นแหละ เรามีอะไรเราก็เล่าแค่นั้นแหละค่ะ เพราะนั่นคือความจริงนะคะ ความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา มายเลิฟ เจ เจ เลยไม่อยากให้แอดมินน้อยมีปมด้อยนะคะ ในวันที่เขาโตขึ้น เพราะโดนสุนัขกัดหรือโดนอะไรก็แล้วแต่นี่แหละค่ะเนาะ ด้วยความเป็นห่วง มายเลิฟ เจ จึงเอามาฝากเตือน ถ้าใครได้เข้ามาดูก็ฝากไปเตือนแม่แม่แม่ย่าย่าของเขาด้วยแล้วกัน หรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในจำปาดงนั่นแหละค่ะเนาะ รักนิกกี้ได้ แต่ก็ต้องอยู่ให้เด็กๆอยู่ห่าง เพราะเด็กๆไม่รู้วิธีการที่จะทำยังไงให้สุนัขรักนะคะ เพราะเขายังไม่รู้ขนาดนะคะ เขาเลี้ยงเองกับมือ พ่อแม่เลี้ยงเองกับมือ ลูกเล็กๆนี่ เอาไปนั่งเล่นกับสุนัขที่ตัวเองเลี้ยง นี่ต่างประเทศนะคะทุกคน เอาไปนั่งเลี้ยงกับสุนัขเพื่อจะถ่ายรูปให้ลูกดูว่า ถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกเล่นกับหมาที่ตัวเองเลี้ยงเนี่ย สุนัขที่ตัวเองเลี้ยงเนี่ย รู้ไหมคะเป็นไง สุนัขลุมลูกตัวเองค่ะทุกคน พ่อแม่ตกใจทำอะไรไม่ถูกอ่ะ เห็นไหมคะ คิดว่าหมาที่ตัวเองเลี้ยงเนี่ย ใจดี อยากจะให้ลูกเล่นด้วย ทั้งๆที่ลูกยังเด็กเนี่ย ความเป็นเด็ก เขาไม่รู้หรอกว่าจะต้องทำยังไงให้สุนัขรัก เขาก็เข้าไปเล่นนะคะ เข้าไปนั่ง ไปดึงไปโน่นไปนี่ ความโมโหของสุนัขหรือหมานี่แหละค่ะ มันก็แว้งกัด อันนี้ด้วยความเป็นห่วงนะคะ คลิปนี้เลยเอามาฝากนะคะ ฝากให้ไปถึงนะคะ น้องแอดมินด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ ไม่มีไลน์ไม่มีอะไรใครเลยนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ มาเล่าข่าวสารและพูดคุยกันนี่แหละค่ะเนาะคลิปนี้พูดประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคลิปกันใหม่นะคะถ้ามีเวลาเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนะคะมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะเจริญรุ่งเรืองด้วยหน้าที่การงาน ธุรกิจก็ให้ประสบผลสำเร็จนะคะสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงใครที่เจ็บป่วยก็ขอให้หายกันนะคะ แล้วก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี สกินของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์ด้วยนะคะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีอย.รับรองคุณภาพรับรองผู้บริโภคทุกทุกตัวที่ทำออกมานะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ